ปรากฏช่วยพยาบาลเบื้องต้นแล้วเอาไปโรงพยาบาลสัตว์ในเมืองเลยเอ็กซเรย์
ปิดตาแล้วจับขา
ยิ่งตกใจเพราะในลำตัวมันเนี่ย
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกปลายเต็มตัวเลยค่ะ
เฮากะย้านเจ็บเนาะเห็นเนาะ
โอ้ ทำไมต้องทำขนาดนี้เนี่ยใคร ไปดูภาพนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่จังหวัดเลย สมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยรับแจ้งจากชาวบ้าน พบแมว ถูกยิงฉมวกจนทะลุคอ เป็นแมวส้มเพศเมีย บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกกชุมแสงที่เมืองเลยตำบลนาโป่ง อายุประมาณขวบถึงสองขวบที่คอเนี่ย ถูกฉมวกยาวประมาณหนึ่งเมตรยิงจนทะลุโอ้โหทะลุคอ นอนร้องด้วยความเจ็บปวด กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่แมวเนี่ยปรากฏว่าตกใจที่เห็นเนี่ยฮะ
คือแมวมันวิ่งหนีเข้ามาบ้านคนในสภาพที่ฉมวกยังติดคออยู่เลยนะคะ
ปรากฏช่วยพยาบาลเบื้องต้นแล้วเอาไปโรงพยาบาลสัตว์ในเมืองเลยเอ็กซเรย์
ปิดตาแล้วจับขา
ยิ่งตกใจเพราะในลำตัวมันเนี่ย
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกปลายเต็มตัวเลยค่ะ
เฮากะย้านเจ็บเนาะเห็นเนาะ
โอ้
อืมอืมเออเออจับได้แล้ว
คือฉมวกเนี่ยคอ
ค่ะแล้วที่ตัวเนี่ยกระสุนลูกปลายเต็มตัวเลย
ยาวด้วย
เนี่ยนะคะ
โอ้ ทำไมต้องทำขนาดนี้เนี่ยใคร
ชาวบ้านไม่มีใครทราบว่าน้องแมวตัวนี้เป็นของใคร
คือ แมวเนี่ยต่างจากสุนัข
ค่ะ
สุนัขบางทีอ้างว่าจะไปกัด
ไม่รู้เขายิงมันแล้วมัน
แต่แมวเนี่ย
ลากมา
นี่ยิงลูกปลาย
มันวิ่งมา
หมายถึงปืน และฉมวกด้วยเนี่ย เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่รู้ว่าทะลุไม่น่าไม่ทะลุมันเสียบอยู่ตรงคออ่ะ